ข้อ สิบเอ็ด เราต้องแก้อสมการเพื่อหาเซต A กับเซต B ก่อนนะ ก็เซต A เนี่ยจะเป็นอสมการ exponential ก็ต้องทำฐานของทั้งสองฝั่งให้เท่ากันก่อน หนึ่งส่วนสี่เนี่ยก็คือ หนึ่งส่วนสอง ยกกำลังสองนะ แล้วก็กำลังสองเนี่ย ยกกำลังซ้อนกันก็เอากำลังมาคูณกันแบบนี้นะ ก็จะเห็นว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยเป็นฐานหนึ่งส่วนสองเท่ากันแล้ว ก็สามารถตัดฐานทั้งสองฝั่งให้เลขชี้กำลังเนี่ยตกลงมาข้างล่างได้ เนื่องจากฐานเนี่ยเท่ากับหนึ่งส่วนสองมันจะน้อยกว่าหนึ่งนะ น้อยกว่าหนึ่งเวลาตัดฐานเนี่ยจะต้องพลิกเครื่องหมายจากน้อยกว่าเป็นมากกว่าแบบนี้นะ ก็กระจายสองเข้าไปคูณ แล้วก็ย้ายข้างไปทางฝั่งซ้าย ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ อันนี้เนี่ยเป็นอสมการ ก็ต้องแยกตัวประกอบตัวเนี้ย แล้วก็เอาแต่ละวงเล็บไปพลอตบนเส้นจำนวน แล้วก็เขียนบวกลบบวกแบบนี้นะ อันนี้เขาเอามากกว่าศูนย์ ก็ต้องเอาบริเวณที่เป็นบวก เพราะฉะนั้นก็จะได้เซต A แบบนี้นะ ถัดมาเซต B ก็เป็นอสมการ ก็ต้องแยกตัวประกอบฝั่งซ้าย ก็จะได้แบบนี้นะ ก็เอาแต่ละวงเล็บมาเขียนบนเส้นจำนวน แล้วก็ใส่บวกลบบวก ก็จะได้แบบนี้ ข้อนี้เขาเอามากกว่าเท่ากับศูนย์ ก็ต้องเอาช่วงที่เป็นบวก แล้วก็วงเล็บที่มาจากเศษเนี่ย ก็ต้องเป็นวงกลมดำๆนะ ส่วนตัวที่มาจากส่วนเนี่ย ห้ามรวมไปในคำตอบ ต้องเป็นวงกลมกลวงๆนะ เพราะว่าตัวส่วนเนี่ยห้ามเป็นศูนย์ ก็จะได้เซต B แบบนี้ ข้อนี้เขาถาม B intersect A complement ตัวนี้เนี่ยจะเข้าสูตรได้เป็น B ลบ A นะ เราก็จะเอา B เนี่ยมาลบกับ A ก็เราจะเอา B กับ A เนี่ยมาเขียนบนเส้นจำนวนเดียวกันก่อน ก็เอาตัวเลขของเส้นจำนวนมาเรียงจากน้อยไปมาก ได้เป็นแบบนี้นะ ก็ B กับ A ก็เอามาเขียนบนเส้นจำนวนใหม่ก็จะได้แบบนี้นะ B ลบ A เนี่ยคือเอา B หักออกด้วยตัวซ้ำที่อยู่ใน A จะเห็นว่าเส้นนี้เนี่ยจะถูกหักออกหมดเลยนะ เพราะว่า A มันคลุมเส้นนี้หมด เพราะฉะนั้น B ลบ A เนี่ยจะเหลือแต่เส้นนี้เส้นเดียว ก็เขาถามว่า B ลบ A เนี่ยเป็นสับเซตของข้อไหน ก็จะเห็นว่าข้อ หนึ่ง สาม แล้วก็สี่เนี่ยมันมีศูนย์เป็นจุดขอบอยู่ทั้งสามข้อเลยนะ ศูนย์เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ จะเห็นว่าศูนย์เนี่ยมันจะผ่ากลาง b ลบ a เลยนะ เพราะฉะนั้นข้อ หนึ่ง สาม สี่เนี่ยจะไม่สามารถคลุม b ลบ a ลงไปทั้งหมดได้ ข้อสองเนี่ยลบหนึ่งถึงสอง สองเนี่ยมันอยู่แถวๆนี้นะ เพราะฉะนั้นลบหนึ่งถึงสองเนี่ยจะคลุมช่วง b ลบ a เนี่ยได้ทั้งช่วง เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือข้อสอง